สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ ทางช่อง 11 NBT TV อีสาน วันนี้อยู่กับมี่วิรัตมหารและก็พี่กุ้งนภาพรต่อพ้นค่ะ
ค่ะก็ติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมรายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนั่นเองนะคะ ก็
ค่ะ
สามารถที่จะติดตามรับชมได้ผ่านทางหน้าจอทีวีนะคะ กดไปที่หมายเลข 11 หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ ก็เข้ามาดูได้ที่เพจ Facebook ของ NBT UBON นะคะ โดยพิมพ์คำว่า NBT UBON นั่นเองนะคะ หรือว่าจะชมรายการย้อนหลังก็ที่ช่อง YouTube ของทีวีอีสาน NBT 11 อุบลก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะวันนี้ก็อยากชวนคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนนะคะ รายการของเราก็หยิบยกมาได้โดยเฉพาะเรื่องเด่นๆ ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้เทศกาลลอยกระทง
ค่ะ
พี่กุ้งไปลอยที่ไหน
วันนี้เราก็ลายดอกเหมือนกันนะคะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงกันหน่อยนะคะปีนี้ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะขึ้นเวทีเป็นประกวดนางนพมาศหรือเปล่า
ให้เข้ากับงาน ค่ะ อันนี้คือเขามีระดับไหมคะ
พอไปดูเงื่อนไขแล้ว อายุไม่เข้าเกณฑ์นะคะก็เลยได้ถอนตัวปีนี้
ไม่เข้าเกณฑ์ ค่ะ
นะคะ
ก็คือแต่ละภูมิภาคนะคะ จัดยิ่งใหญ่ และที่สำคัญตอนนี้รัฐบาลเขาสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ภาคไหนภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ไปเที่ยวที่ไหนสะดวกไปได้หมดเลย
ค่ะ โดยเฉพาะที่ภาคอีสานบ้านเรา
ค่ะ
นะคะ ที่ถ้าหากว่าไม่ไปนี่คือถือว่าพลาดจริง ๆ นะคะ นั่นก็คือที่เมืองร้อยเกินนะคะ บ้านของน้องจิมมี่ร้อยเอ็ดนั่นเอง
ใช่ค่ะ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ถ้ายังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าไม่มีสถานที่ที่จะไปเที่ยวในช่วงเทศกาลลอยกระทง ปักหมุดมาเมืองร้อยเกิน เมืองร้อยเอ็ดได้ เพราะว่าเขาจัดงานยิ่งใหญ่ค่ะ2วัน
ค่ะ
2 คืน คือวันที่ 14 คือวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันที่ 15 ไฮไลท์ก็คือมีทั้ง 2 วันนะ แต่วันที่ 15 นี่จะเป็นพิธีเปิดนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะไปร่วมด้วยนะคะ รัฐมนตรีน้ำนั่นเอง แล้วก็คุณผู้ชมไปงานแล้ว พี่กุ้งมีโทรศัพท์มือถือมี TikTok ไหมเนี่ย
ค่ะ มี TikTok ค่ะ
ใครที่ไปงาน
รีวิว
ใช่ใช้คำว่ารีวิว
แล้วก็ ส่งประกวดได้นะคะความยาวไม่เกิน
ใช่ค่ะ
1 นาทีว่างั้น แต่ว่าปีนี้เราไม่ได้ไปไง
เขาบอกว่า 1 นาทีขึ้นไป
อ๋อ1นาทีขึ้นไปนะคะ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะครึ่งนาทีหรือ1นาทีเราก็ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ไป <laughs> แต่ว่าทีมงานเราไปนะคะ ทุกคนทีมงานของ NBT TV อีสานนะคะ วันนี้เดินทางไปแล้วเดินทางไปตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ไปปักหลักอยู่ที่โน่นเลยเพื่อที่จะรายงานรวมทั้งจะมีการไลฟ์ด้วยในงานนะคะ
ค่ะ
วันที่ 15 นั่นเอง นอกจากนั้นก่อนที่จะถึงวันงานแล้วก็วันงานยังสามารถที่จะไปเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้เลย เพราะว่าเขามีการเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอต่างๆ แล้วก็ผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ของผ้า เชื่อไหมคะว่าผ้าขาวม้าที่โด่งดังได้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากที่ร้อยเอ็ด เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ท่านนายกเศรษฐา
ค่ะ
ท่านไปที่ร้อยเอ็ดแล้วทีนี้ชาวบ้านที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจในชุมชน เอาผ้าขาวม้ามาให้ท่านนะคะ แล้วท่านก็ไปประชุมที่ฝรั่งเศส ก็เลยเอาผ้าขาวม้านะคะเขาเรียกว่าเอามา
เป็นผ้าพันคอ
เป็นผ้าพันคอแล้วก็ใส่กับสูท
เก๋ๆ
แล้วก็ไปเดินแบบชิลๆในเมืองแฟชั่นอย่างฝรั่งเศสก็โด่งดังเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่านะคะร้อยเอ็ดก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเกริ่นไปนะคะคุณผู้ชมกติกาเรื่องของการส่งคลิป TikTok เข้าร่วมชิงเงินรางวัล 10,000 บาทนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกว่าขอเชิญประกวดคลิป TikTok ภาพประทับใจที่มาร่วมงานสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปปี 2567 ชิงเงินรางวัล 10,000 บาทนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีว่าอย่างนี้กติกาง่ายๆเลยนะคะ เพียงคุณผู้ชมถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะคะไปเที่ยวงานคือ 14-15 เนี่ย2วันได้เลย ไปเที่ยวงาน แล้วก็ใช้วิธีการบรรยายด้วยเสียง
ถ่ายแบบมุมแนวตั้ง
ใช่บรรยายด้วยเสียงคือทำยังไงพี่กุ้ง
TikTok บรรยายด้วยเสียงก็คือพูดไปด้วยไง
บรรยายไปด้วยนะคะ
พู
ดถึงความ
บอกเล่าถึงความรู้สึก
ใช่ มางานครั้งแรกเป็นยังไงหรือว่ามาแล้วมาอีก มาปีนี้ประทับใจมากกว่าปีที่ผ่านมา หรือว่ามีข้อแนะนำอะไรอยากให้ปรับปรุงก็ได้นะคะ ความยาวคลิปไม่น้อยกว่า 1 นาทีค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวทีมงานมีภาพขึ้นมาได้เลยนะคะ จะให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็น ข้อมูลว่า คลิป TikTok ของงานลอยกระทงนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ผลงานการเข้าประกวดให้ติดแฮชแท็กด้วยว่างานสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีป10167นะคะ โพสต์ในบัญชี TikTok ของตนเองนี่นะคะ ขอบคุณทีมงานมาก ๆ เลยค่ะ คุณผู้ชมแคปไว้ได้เลยนะคะ พอโพสต์แล้วส่งลิงก์ผลงาน ภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน ห้ามเกิน 5 ทุ่มนะ
ค่ะ
ส่ง inbox มาที่เพจ Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดเลย เกณฑ์การให้คะแนนก็ต้องมีด้วยนะพี่กุ้ง การกดหัวใจ 1 ครั้งเท่ากับ 1 คะแนน
1 คะแนน
ของพี่กุ้งมีใคร follow เยอะป่ะ
อ๋ออุ้ยมีเป็นล้านอ่ะ
มีเป็นล้าน
ค่ะ
ให้ล้านใจเลยนะคะจำนวนการรับชม 1 ครั้งก็เท่า 1 คะแนนนะคะ ผู้แสดงความคิดเห็นกับวิดีโอ 1 คนเท่ากับ 3 คะแนน โอ้โห ถ้าแสดงความคิดเห็นนี้ได้ 3 คะแนนเลย ผู้ชนะได้คะแนนรวมในข้อ1ถึง3สูงสุดเขาจะมีการมารวมกัน คือไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นคนตัดสิน คนทั่วโลกพูดอย่างนี้เลยคลิปคุณผู้ชมถูกอัพขึ้นไปใน แอปพลิเคชัน TikTok นี้ ใครที่มากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นคุณผู้ชมเอาเลยค่ะ10,000
ค่ะนะคะ เงินรางวัล 10,000 บาทนะคะ และทีนี้การแสดงความคิดเห็นเนี่ย3คะแนนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และทีนี้เขาไม่ได้ระบุว่าการแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ หรือว่าในแบบไหน
ใช้คำสุภาพ
ใช้คำสุภาพ
นะคะ โอ้โห ถ้าเราไปนี้เราน่าจะได้นะ พี่กุ้งแบ่งกันไหมคนละ5,000
เราไม่ได้ไปไง
เราไม่ได้ไป
ก็ส่งใจให้กับทีมงานด้วยนะคะเผื่อได้รางวัลก็น่าจะมาเอ็นดูพวกเราด้วย
ค่ะ ก็ช่วงแรกนี้ก็คือเป็นสีสันที่อยากมาชวนคุยเพราะว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้เราไปท่องเที่ยวเราก็ไปร่วมกันอนุรักษ์สิ่งดีๆไว้ที่สำคัญเราไปเป็นผู้เยือนที่ดีด้วยเรื่องของแอลกอฮอล์ที่งานนี้เขาไม่มีนะพี่กุ้งปลอดแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าอยากไปลอยกระทงเขาบอกว่าปลอดภัยไปลอยได้นะคะถ้ายังไม่มีคู่ไปหาข้างหน้าได้
ไปหาข้างหน้าแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นงานไปหาคู่ ไปลอยกระทงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครติดงานหรือว่าไม่ได้ไปก็ มีแบบออนไลน์ก็มีลอยทางออนไลน์ก็ได้
ค่ะ ช่วงแรกนี้เราก็เกริ่นบรรยากาศเป็นสีสันก่อน แต่เรื่องของลอยกระทงในข่าวก็ยังมีนะคะ